สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไร่ธนาธรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พี่น้องสิพาไปทางพูนล่ะ จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนาะค่ะเนาะอันนี้คือนี่ค่ะ คุณลุงสำราญอ่อนศรีเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นซื้อท่อนพันธุ์จากไร่อ้อยธนาธรเฮาไปค่ะพี่น้องจ้าเอาไปปลูกแล้วเพิ่นก็ส่งรูปมาเห็นบ่ค่ะ เริ่มงามขึ้นเลยเด้ค่ะ เริ่มงามเห็นบ่ตอนนี้อ้อยเราก็งามงามงาม อ้อยงามแล้วอันนี้อ้อยได้3 เดือน3 เดือนกว่าเด้อค่ะเด้อยังบ่ถึง4 เดือนเลยบ่ค่ะ โอ้ยก็ภูมิใจเด้ค่ะ เอาท่อนพันธุ์จากไร่อ้อยธนาธรเฮาไปปลูกจังซี่แหมเห็นบ่แล้วก็ส่งรูปภาพว่าใหญ่ส่ำใดส่ำใดแล้วจังซี่แหมเบิ่งค่ะ คุณลุงอ่อนศรีเราเฮ็ดคุณลุงสำราญเราเฮ็ดงามนี่ค่ะแม่นบ่เฮ็ดไม้เฮ็ดหยังเตรียมค้ำไว้ซะอย่างดีจังแม่น โอ้ยเฮ็ดงามแบบว่าประทับใจแม่ยายธนาธรหลายเลยแหมเราดูแลอ้อยได้ดีงามอีหลีค่ะเบิ่งถ่ายเป็นวิดีโอมาให้เบิ่งก็แบบว่าอดบ่ได้ก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาผ่านเบิ่งลงในช่องนี้เบิ่งคือกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ ดูแลดีก็งามเด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่3 เดือนกว่าหนึ่งยังบ่ทันเต็ม4 เดือนแหมพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ โอ้ยแม่ว่าเราปลูกแบบดูแลดีจั่งซี้พอเห็นผู้ใดที่กระด้างสิซื้ออ้อยไปแล้วดูแลดีนี่มันมีความดีใจแหมค่ะ ก็เลยบอกว่าโอ้ยอ้อยเฮาไปงอกอยู่หม้องหั้นหม้องนี้จั่งซี้แหมค่ะเฮ็ดให้ภูมิใจก็ต้องเลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะเบิ่งแหน่ค่ะ อ้อยสุพรรณบุรี50จากไร่ธนธรนะคะท่อนพันธุ์น่ะแม่งแน่ค่ะ เบิ่งนำกันใน3 เดือน3 เดือนกว่า โอ้ยอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนอ้อยเรา <laughs> ปลูกในงามครับกะอยู่พิกัดกับตำบลบ้านป่าอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเด้อค่ะเด้อที่หมู่บ้านหนองมะค่าพะสันว่า ที่หนองมะค่าเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ สนใจอยากไปเบิ่งน้ำอันนั้นมีอันลุงสำราญอ่อนศรีนี่กะแวะไปได้เด้อค่ะเด้อที่หมู่บ้านหนองมะค่า บ้านตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้อยากถ้าผู้ใดอยากไปเบิ่งหรือว่าสนใจอยากไปได้ท่อนพันธุ์ต่อจากลุงสำราญเฮานี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเอาไปปลูกอยู่ ใส่น้ำสวนนะใส่อยู่บ้านเฮาแหมเป็นอ้อยคั้นน้ำแหมค่ะ แบบน้ำอ้อยหวานๆหอมๆจังซี่ค่ะพี่น้องนี่ เป็นภาพนิ่งเป็นภาพใส่ก่อมาให้เนาะ คลิปนี้ก็นี่แหละค่ะพี่น้องอุ้ยดีใจหลายอยากเอามาให้พี่น้องเบิ่งกดติดตามเกษตรมือทำไร่ธนาธรไว้ในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาแหน่โฆษณากะอย่ากดขามเด้อค่ะพี่น้องนะคลิปนี้กะเดี๋ยวก็สิมีรูปของคุณลุงสำราญอ่อนศรีมาให้เบิ่งผู้เพิ่นเฮ็ดนี่ค่ะ ผู้เพิ่นปลูกงามๆอ้อยป่านี่นะงามๆเลยค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ้าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ